I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work.
เนาะก็ประมาณนี้ มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม ไหน BG BG พิมพ์มาสิโมจำไม่ได้ หืม แล้วก็ นั่นแหละค่ะ ในส่วนเรื่องในเมือง ส่วนเรื่องใน <laughs> โอ้ไปไม่ถูกเลยเรื่องในเมือง ส่วนเรื่องในเมืองเป็นเรื่องสุดวิสัยจริงๆค่ะ โมไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนั้น ส่วนเรื่องในเมือง IC ของโมเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่แบบ โมผิดจริงๆนะคะ คนดูมันไม่ใช่แบบโมไม่ผิดนะคนอยากให้คนดูเข้าใจก่อนว่าโมผิดจริงๆ แต่ส่วนหนึ่งอ่ะมันเป็นในส่วนของวอค้าง แต่คนดูรู้อยู่แล้วว่าโมอยู่บ้านเดียวกับกิงเนาะ และด้วยความที่โมโวยวายในวอตอนนั้นอะตอนที่โมจะสลบโมก็โวยวายเฮ้ยเพื่อนอยู่ที่เกาะนะนู่นนี่นั่นเสียงดัง กิงก็เลยเดินมาถามว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วโมก็ตายไปแล้ว โมก็นอนกองอยู่ตรงนั้น แล้วโมก็เดินไปหันหน้าไปคุยกับกิงเว้ย คุยกับกิงว่าเฮ้ยเนี่ยตายนะอยู่ตรงท่าเรือที่เกาะโจร 7-8 คนกิงไม่ต้องมาหรอกเพราะด้วยความเป็นกิงอะ คนดูเข้าใจความเป็นกิงปะถึงแม้จะ OC ก็เหอะ กิงก็จะเปิดคอมทันทีแล้วก็แบบทำทุกอย่างเพื่อให้ไปอยู่ตัวเองอยู่ตรงนั้น โมก็บอกเฮ้ยไม่ต้องไป โมตายแล้วโมตายแล้ว แล้วคนที่เป็นโจรก็บอกโมว่าวอค้างนะบอกใครอะเรียบร้อย เขาคนดูเข้าใจ feel โมป่ะคือโมไม่ได้ตั้งใจที่จะบอกใครหรือแบบ คุยข้างนอกกับคนในแก๊งอะไรไม่มี แต่คือเขายืนข้างๆโม่แล้วเขาก็ถามโม่ว่าเกิดอะไรขึ้น โม่ก็แค่หันหน้าไปแล้วก็เล่าให้ฟังอ่ะแบบไม่ได้ตั้งใจว่าโจรมันจะคิดมากว่ากูฟ้องคนในแก๊งข้างนอกหรือเปล่าเข้าใจปะโม่ไม่ได้ตั้งใจจริงๆโม่ไม่ได้เคยคิดทำอะไรแบบนั้นเพราะคนในแก๊งแม่ง stream หมดถ้าโม่พูดแบบนั้นไปคนใน stream หรือช่องของเขาก็ต้องได้ยินโม่นึกออกปะโม่ไม่ทำอะไรแบบนั้นแน่ๆ ด้วยความเป็นจริงเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น โม่เออกูตายเออกูโดนโจรปล้นนะใจเย็น7-8 คนมึงไม่ต้องมากูอยู่ที่ท่าเรือที่เกาะนะแค่นั้นจบเลยแค่3ประโยคนั้นมันเลยทำให้โมโดนใบแดงค่ะทุกคน <laughs> มันเป็นเหตุสุดวิสัยที่มันผิดกฎในเมืองจริงๆก็เลยอยากให้ทุกคนเข้าใจว่ามันผิดจริงๆนะ และการที่โดนใบแดงอ่ะคือโม่อ่ะเป็นคนคุมกฎแล้วด้วยแล้วโม่ก็เป็นคนสัมภาษณ์หลายๆแก๊งเข้าเมือง multiverse เข้าใจพอยโม่ปะและการที่โม่ไม่โดนใบแดงในเมืองวัด และทำผิดกฎแบบ100%ขนาดเนี้ย มันเป็นไปไม่ได้เลยคนดู เราต้องโดนใบแดงเว้ยเพราะมันผิด และคุณเป็นคนคุมกฎเพื่อเลือกคนเข้า multiverse อีก มันยิ่งแล้วใหญ่เลยเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นอะไรที่ มันต้องเป็นไปตามนั้นจริงๆแล้วมันแก้ไขอะไรไม่ได้จริงๆคนดู <laughs> อันนี้คือสิ่งที่อยากอธิบายให้คนดูเข้าใจ แล้วก็ จะได้แบบ ไม่ต้องไปแบบดราม่าหรือทะเลาะหรือใครทำไม่ควรทำ เนาะ เพราะว่ามันคือสิ่งที่ผิดจริงๆ ซึ่งถ้าเขาไม่ฟ้องเนี่ย มันก็ดี แต่ถ้าเขาไม่ฟ้อง มันก็ดีเหมือนกัน เพราะมันทั้งแบบว่าสองแง่สองงามด้วยค่ะ เหตุการณ์ตรงนั้น มันก็มีคนที่โดน คนที่โดนโม่ทำแบบนั้น เขาก็ต้องคิดมันไม่ได้ผิดอะไรค่ะ มันไม่ได้ผิดอะไร ถ้าเป็นโม่เป็นโจรโม่ก็รู้สึกว่ามึงบอกใคร มึงคุยกับใครอะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ที่โม่ไม่รู้ว่าวอลค้างไง <sighs> นั่นแหละ หมอดู ต้องโทษหมอดูคนดู อย่าโทษใครทั้งโลกบนนี้ โทษหมอดูที่เขาบอกว่าโม่จะหายไปจากแก๊ง นี่เป็นไง โทษหมอดูเฉย หมอดูบอกโม่เมื่อ8 เดือนที่แล้วว่าโม่จะหายไปนี่ <sighs> ขนลุกเนาะ หมอดูแม่งแม่นเกิน เหลือจะเชื่อว่ะ ได้คนดูก็ประมาณนี้ค่ะ ที่โมอยาก stream แล้วก็อยากคุยและอธิบายให้คนดูฟังทั้งหมด นะคะ ก็เลยมี stream วันนี้ขึ้นมา อย่างที่บอกค่ะฝากด้วยนะคะ MV Bad Guy ปี 2022 นะ <sighs> ก็วันนี้ขอบคุณคนดูทุกๆคนเลยนะคะ ที่ยังคิดถึงกันอยู่ ยังรักใน Bad Guy ยังคิดถึงโม่อยู่ ขอบคุณทุกๆคนที่ support Bad Guy support โม่มาตลอดนะคะ เดี๋ยวโม่ต้องขออนุญาตไปพักแล้วแหละ ไว้เจอกัน stream หน้า ถ้าโม่ เล่นเกมอะไรหรือเข้าเมืองไหน เดี๋ยวโม่ขึ้นมา stream ให้ดูเหมือนเดิมนะคะ ก็ไม่ได้หายไปไหนจนกว่าโม่จะบินช่วงเดือนตุลา ต้นเดือนตุลา นะคะ ยังไงไว้เดี๋ยวคอยคุยกันเรื่อยๆค่ะ ไม่หายไปไหนแน่นอน ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ support กันตลอด ขอบคุณมากๆค่ะ ไว้เจอกัน stream หน้านะคนดู เอาไว้เจอกันใหม่นะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย
<laughs>
ไอ้สัตว์หนึ่งปีมึงคิดว่ากูจะพลาดเหรอไอ้สัตว์กูจำมานานแล้วพวกมึงว่างเหรอไอ้สัตว์กูจำแบบนี้มึงคิดว่าบ้าเหรอกูมาถึงจุดนี้กูคงไม่เฟียกูคงไม่เลี้ยวมั้งไอ้สัตว์หนึ่งปีมึงคิดว่ากูจะพลาดเหรอไอ้สัตว์กูจำมานานแล้วพวกมึงว่างเหรอไอ้สัตว์กูจำแบบนี้มึงคิดว่าบ้าเหรอกูมาถึงจุดนี้กูคงไม่เฟียกูคงไม่เลี้ยวมั้ง
และมึงก็รู้กูทำมานานแต่ gotta feel the best
เสียชื่ออย่าเสียสัตว์แต่ถ้ามึงเสียเรื่องก็มึงก็เสียชาติ
และมึงก็รู้กูทำมานานแต่ gotta feel the best
เสียชื่ออย่าเสียสัตว์แต่ถ้ามึงเสียเรื่องก็มึงก็เสียช ไอ้สัตว์ตอนนั้นกูแยกย้ายผ่านมา1 ปีตอนนี้พวกกูกำลังโตและกูก็ไม่สนใจเส้นทางจะใหญ่หรือว่าจะสูงและกูไม่คิดมานั่งมาแคร์เพราะเพื่อนข้างหลังกูมีเป็นฝูงและเชื่อศรัทธาของกูกูไม่สนใจคำของพระเจ้าและกูกลับมารอบนี้กูเอาจริงๆกูไม่ได้ห้าว BG กู bad guy GG ไม่น้ำลายมึงก็รู้กันดี bad guy กูไม่ใช่ของตายเชี่ย
ไอสัตว์กูต้องพิสูจน์อะไรวะไอ้เชี่ย
แล้วมึงก็รู้เส้นทางเป็นอย่างไร ต่อให้กูนับหนึ่งใหม่ก็ไม่ตายต่อให้กูแพ้ แค่ได้ไม่เท่าไร มึงจำชื่อกูไว้เลย BG กู bad guy Bad guy Guy และกู bad guy Bad guy Guy และกู bad Bad guy Guy และกู bad guy Bad guy
และมึงก็รู้เส้นทางเป็นอย่างไร ต่อให้กูนับหนึ่งใหม่ก็ไม่ตาย
ชื่อกู bad guy สูตรกูสีข้ามไม่ได้หายไปไหนเพราะตอนนี้กูยังยืนอยู่มึงฆ่ากูไม่ตายกูมีเลือดสีดำกูมาถึงจุดนี้มันไม่ได้ง่ายมึงไม่ต้องขู่และกูไม่ใช่หมากเดินเกม มึงก็อย่ามาขวางทางกู สิ่งที่กูพร่ำออกทางเพลงแล้วมันก็คือเรื่องจริงที่ไม่ต้องถามคุณครูและกูไม่ได้ขี้แพ้และกู bad จริงไม่ได้ bad guy เดินทางใน WhatCity เป็นคนจริงไม่ได้เกาะใครไอสัตว์ถ้าอยากเป็น king ก็เข้ามาชิงบัลลังก์กับกู BADGY และกู bad guy ไม่ใช่เสือซ่อนเล็บกูไม่เคยพูดเท็จกูไม่ได้มีจุดอ่อนและไม่ใช่จุดซ่อนเร้นและกูมีอะไรจะบอกจะเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จ BG the bad guy พวกกูไม่เคย fake
ไอ้เชี่ยไอสัตว์กูต้องพิสูจน์อะไรวะไอ้เชี่ย
แล้วมึงก็รู้เส้นทางเป็นอย่างไร ต่อให้กูนับหนึ่งใหม่ก็ไม่ตายต่อให้กูแพ้ แค่ได้ไม่เท่าไร มึงจำชื่อกูไว้เลย BG กู bad แล้วมึงก็รู้เส้นทางเป็นอย่างไร ต่อให้กูนับหนึ่งใหม่ก็ไม่ตายต่อให้กูแพ้ แค่ได้ไม่เท่าไร มึงจำชื่อกูไว้เลย BG กู bad guy Bad guy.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 
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want.